เนื่องจากโอกาสเอเปก 2022 ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครที่เพิ่งผ่านพ้นไป มีบทเพลงอันทรงคุณค่าจากพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 หนึ่งบทเพลงที่พี่เบิร์ดธงไชยได้ขับร้องเอาไว้ในงานเอเปกด้วย บทเพลงนั้นชื่อว่าแผ่นดินของเรา
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้า สุขทวี
ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
1 นาทีพอดีเลย
เออไปพอดีเวลาลง TikTok ก็พอดี
รอบเดียวไหม